โลกในฝันของคุณเป็นยังไง โลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี เศรษฐกิจและความมั่งคั่ง หรือโลกที่เต็มไปด้วยสงคราม การสู้รบเพื่อความมั่นคง ในเกมสร้างโลกมหัศจรรย์ It's a Wonderful World คุณคือผู้นำของอาณาจักรที่กำลังเติบโต และเปิดโอกาสให้คุณเป็นคนตัดสินใจเลือกแนวทางการพัฒนาเมืองให้รวดเร็วและยิ่งใหญ่กว่าคู่แข่งคนอื่นๆ มาดูวิธีการเล่นเกมกันครับ เกมจะเล่นด้วยกันทั้งหมด 4 รอบ โดยแต่ละรอบจะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนการ draft การ์ด ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนการวางแผน และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนผลิต และเกมจะเข้าสู่การนับคะแนนเมื่อเข้าสู่รอบที่ 4 แล้วเท่านั้น การ set up เกม เริ่มจากประกอบกระดานเกมทั้ง 2 ส่วนเข้าด้วยกัน แล้ววางโทเค็นนับรอบไว้ในรอบที่ 1 จากนั้นสับการ์ดพัฒนาการทั้งหมดเพื่อสร้างกองจั่ว แล้ววางไว้ที่ช่องด้านบนของกระดานเกม ต่อมาวางทรัพยากรและโทเค็นตัวละครแต่ละชนิดไว้ในพื้นที่ตามที่ระบุไว้บนกระดาน เลือกว่าจะเล่นการ์ดอาณาจักรด้าน A หรือ B สำหรับในเกมแรกๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ด้าน A และแจกการ์ดอาณาจักรให้ผู้เล่นคนละ1ใบ โดยที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องเล่นการ์ดด้านเดียวกัน และสุดท้าย จัดวางการ์ดในพื้นที่เล่นของคุณให้เป็นระเบียบตามตัวอย่างด้านล่าง โดยเผื่อพื้นที่ด้านบนของการ์ดอาณาจักรสำหรับวางการ์ดพัฒนาที่สร้างเสร็จแล้ว และผู้เล่นยังต้องเหลือพื้นที่สำหรับการ draft การ์ดในแต่ละรอบและพื้นที่ก่อสร้างอีกด้วย ทีนี้เรามาดูขั้นตอนแรกกันครับ ขั้นตอนการ draft การ์ด เริ่มต้นด้วยการให้ผู้เล่นทุกคนจั่วการ์ด7ใบจากกองจั่วนะครับ จากนั้นให้ผู้เล่นทุกคนดูการ์ดบนมือของตัวเอง และเลือกการ์ด1ใบบนมือ คว่ำไว้วางไว้ในพื้นที่ draft การ์ดของตนเอง จากนั้นจะส่งการ์ดที่เหลือทั้งหมดที่เราไม่ได้เอาไปให้ผู้เล่นถัดไป สำหรับรอบที่ 1 และ 3 เนี่ยเราจะส่งไปทางซ้ายนะครับ และรอบที่ 2 และ 4 เราจะส่งไปทางขวา จากนั้นให้ผู้เล่นทุกคนหงายการ์ดที่ตัวเองเลือกไว้พร้อมกัน และหงายหน้าทิ้งไว้ในพื้นที่ draft การ์ดของตัวเอง จากนั้นจึงหยิบการ์ดที่ถูกส่งมาจากผู้เล่นด้านข้างขึ้นมือ ผู้เล่นจะทำการ draft การ์ดทีละ1ใบ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผู้เล่นทุกคนเนี่ยมีการ์ดพัฒนาการ 7 ใบบนพื้นที่ draft การ์ดของตัวเองนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของการ์ดพัฒนาการที่ใช้ในการตัดสินใจกันบ้างว่าเราจะเลือกการ์ดนั้นเอาไว้ทำอะไรกันนะครับ ด้านบนจะเป็นชื่อของการ์ดนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยคือทรัพยากรที่ใช้ในการสร้างการ์ดใบนี้ ต่อมาถัดมาด้านซ้ายล่างนะครับ คือบอกคะแนนครับว่าสร้างการ์ดใบนี้แล้วเราจะได้กี่คะแนน ส่วนตรงกลางด้านล่างครับคือผลผลิตที่เราจะได้รับนะครับ หากเราสร้างการ์ดใบนี้สำเร็จเนี่ยทุกๆรอบเราก็จะผลิตทรัพยากรตามที่แสดงไว้ ต่อมาขึ้นมาด้านบนนะครับ คือโบนัสครับที่เราได้จากการสร้างการ์ดใบนี้ทันที พอสร้างปุ๊บเราก็จะได้โบนัสสิ่งนี้ทันทีเลย ส่วนทางด้านขวาล่างนะครับ คือประเภทของการ์ดมันจะมีผลเกี่ยวกับการได้รับคะแนน ทางด้านบนนะครับ บอกว่าถ้าเราเลือกที่จะแปรสภาพการ์ดใบนี้เนี่ยเราจะได้ทรัพยากรอะไรกลับมา และสุดท้ายนะครับทางด้านขวาบนเนี่ยจะบอกจำนวนการ์ดแบบนี้ว่ามีทั้งหมดกี่ใบในเกมครับ หลังจากจบขั้นตอนการ draft การ์ดไปแล้วครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นตอนการวางแผน ในขั้นตอนนี้เนี่ยผู้เล่นทุกคนจะต้องเลือกการ์ดที่อยู่ในพื้นที่ draft การ์ดของตัวเองครับ ว่าแต่ละใบเนี่ยเราจะเอามันมาทำอะไรดี โดยที่แต่ละใบสามารถเลือกทำได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือเตรียมการก่อสร้างครับ ให้นำการ์ดเนี้ยเลื่อนไปวางอยู่ในพื้นที่ก่อสร้าง มันเป็นเหมือนกับว่าเราดูว่าเราอยากจะสร้างการ์ดใบนี้นั่นเอง หรือเราจะเลือกทิ้งมันเพื่อแปรสภาพครับ ให้นำการ์ดใบนี้ทิ้งลงกองทิ้งครับ แล้วเราจะได้รับทรัพยากรที่แสดงอยู่ทางด้านขวาล่างของการ์ดครับ โดยที่เมื่อเราได้ทรัพยากรนี้มาปุ๊บเนี่ย เราจะต้องวางมันลงไปบนการ์ดที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างทันที ว่าเราอยากจะสร้างการ์ดใบไหนนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นทุกคนนะครับตัดสินใจเสร็จแล้วว่าการ์ดที่เรา draft มาทั้งหมดนะครับ เราจะเอามาสร้างหรือจะเอามาทำลายเพื่อเอาทรัพยากรนะครับ จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปก็คือขั้นตอนการผลิต ในขั้นตอนการผลิตครับจะแบ่งออกเป็น 5 ลำดับขั้นตอนด้วยกัน โดยที่เราจะผลิตจากซ้ายไปขวานะครับ ดูได้จากกระดานตรงกลางเลยก็คือสีเทา แล้วก็สีดำ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเขียว ทอง แล้วก็น้ำเงินนะครับ ตามลำดับ ในการผลิตเนี่ยให้ผู้เล่นทุกคนนะครับ นับสัญลักษณ์ที่อยู่บนการ์ดที่เราสร้างสำเร็จแล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยผลิตอะไรบ้าง โดยไล่ดูไปทีละสี เริ่มจากสีเทาก่อนอย่างที่บอก เราก็ดูว่าเรามีผลิตสีเทาทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ จากนั้นเราให้เอาทรัพยากรทั้งหมดที่เราเลือกนะครับ เอาลงไปวางนะครับ โดยที่เราเลือกได้ 2 ที่ก็คือ1ครับ วางบนการ์ดอาณาจักรนะครับ หรือว่าวางลงไปบนการ์ดที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างของเรา ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราวางทรัพยากรของเราเนี่ยวางลงไปบนการ์ดในพื้นที่ก่อสร้างจนครบแล้วนะครับ ก็จะถือว่าเราสร้างการ์ดใบนั้นสำเร็จในทันที ให้ย้ายมันนะครับ มาวางไว้ด้านบนของการ์ดอาณาจักรของเราต่อกันไปเลยนะครับ เพื่อเตรียมผลิตทรัพยากรต่อๆไป โดยในระหว่างผลิตทรัพยากรแต่ละสี ผู้เล่นที่ผลิตทรัพยากรในแต่ละสีได้มากที่สุดนะครับ จะได้รับโทเค็นนายพลหรือโทเค็นนายทุนไปด้วย ซึ่งมันจะแสดงอยู่ที่ด้านบนของแต่ละทรัพยากรนะครับว่าผลิตตัวนั้นเนี่ยจะได้โทเค็นอะไร ทีนี้เมื่อใดก็ตามนะครับที่เรามีทรัพยากรครบ 5 ชิ้นวางอยู่บนการ์ดอาณาจักรของเรา ให้เราเปลี่ยนมันมาเป็นทรัพยากรสีแดงทันที 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งทรัพยากรสีแดงตัวนี้จะแทนทรัพยากรใดๆก็ได้ แล้วยังสามารถเก็บไว้บนการ์ดอาณาจักรของเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งในการสร้างการ์ดบางใบนะครับ อาจจะจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรสีแดง หรือโทเค็นนายพลหรือโทเค็นนายทุนด้วยนะครับ เมื่อผู้เล่นนะครับทำการผลิตถึงทรัพยากรสุดท้ายก็คือทรัพยากรสีน้ำเงินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะถือว่าจบ1รอบโดยสมบูรณ์นะครับ ให้พลิกโทเค็นนับรอบนะครับเป็นอีกด้านหนึ่งแล้วเลื่อนไปยังรอบถัดไปครับ หลังจากจบรอบแล้วนะครับ เราก็จะวนกลับไปเล่น step แรกใหม่นะครับ ก็คือการ draft card นะครับ เกมก็จะเล่นอย่างเงี้ยนะครับ จนครบ 4 รอบนะครับ เมื่อจบเกมนะครับ เราก็จะเข้าสู่การนับคะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยก็จะนับจากคะแนนพื้นฐานนะ คะแนนพื้นฐานเนี่ยจะแสดงอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับของการ์ดที่เราสร้างสำเร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็คือคะแนน combo คะแนน combo เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าจำนวนของการ์ดนะครับ บางประเภทที่มันบอกว่า กี่คะแนนคูณด้วยประเภทของการ์ดอะไรนะครับ ต่อมาก็คือคะแนนจากพวกนายพลนะครับ ซึ่ง โทเค็นนายพลเนี่ยจะมีค่า 1 คะแนนนะครับ แล้วการ์ดบางประเภทอาจจะให้คะแนนของนายพลเพิ่มด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับโทเค็นนายทุนเลยนะครับ สุดท้ายนะครับโทเค็นทรัพยากรสีแดงเนี่ยถ้าเราเก็บไม่ได้ใช้นะครับ มันก็ไม่นับเป็นคะแนนอะไรให้เราเลยนะครับ เมื่อเรารวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผู้เล่นที่มีคะแนนรวมสูงสุดนะครับ ก็จะชนะเกมนะครับ ถ้าเสมอกันเนี่ยผู้เล่นที่มีจำนวนการ์ดในอาณาจักรมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะครับ ถ้ายังเสมอกันอยู่นะครับ ให้ดูจำนวนโทเค็นตัวละครนะครับ ว่าใครมีมากที่สุดนั่นเอง ถ้ายังเสมอกันอยู่อีกครับ ก็ ชนะร่วมกันไปเลยครับ เล่นใหม่ก็ได้ครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สอบถามเข้ามาในเพจของ Lanlalen ได้เลย ทีนี้เราฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็พร้อมที่จะเล่นเกมนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ